ก็ไม่ได้ให้แต่พวกคุณเป็นตำรวจด้วยเกียรติภูมิลูกผู้ชายและความเป็นมนุษย์ของคุณดังนั้นจงใช้ความเป็นมนุษย์ของคุณคุณคิดดูให้ดี